คู่ร้ายแสนรัก บทที่ 48 คืนนี้ซูจี้ย่อมไม่อาจมีชีวิตรอด อ๋องอย่างข้าตัดสินใจหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นคนที่คิดจะช่วยเขาล้วนต้องตายทั้งสิ้น เฮ่อหลานรุ่ยยิ้มอย่างอบอุ่น ราวกับเอ่ยความในใจ ระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อย ไม่ใช่การสั่งการสังหารผู้คน นิสัยของอาสี่เป็นอย่างไร เจ้าก็คงรู้ดี ข้าหัวแข็งนัก เท้าของซางหลินราวกับถูกหมุดตอกตรึง ทำอย่างไรก็ไม่อาจขยับเขยื้อน ท่าทางแปลกประหลาดน่าหวาดกลัวของเฮ่อหลานรุ่ยทำให้เธอตื่นตระหนก คิดไม่ถึง คิดไม่ถึงจริงๆ จิตใจของเขาช่างทะเยอทะยานถึงเพียงนี้ ต่อให้เป็นเหยื่อล่อชิ้นสำคัญอย่างเธอ เฮ่อหลานรุ่ยก็ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ลงมือ น้ำเสียงหนักแน่นเยือกเย็น ราวหินผา ดังแหวกอากาศราวกับมีโซ่เหล็กกระหวัดรัดวิญญาณ เย็นยะเยือกจับขั้วหัวใจ หลังจากคำสั่งของเฮ่อหลานรุ่ยถูกเอ่ยออกมา องครักษ์10กว่าชีวิตก็ชูดาบยาวกรูเข้าไป ซูจี้ไม่เอ่ยวาจา แต่ขยับออกมารับมือ สองฝ่ายโรมรันกันอุตลุด ซางหลินยืนอยู่กลางลมหนาว ข้างกายคือสมรภูมิแห่งความเป็นความตาย ซูจี้เอาตัวกำบังเธอไว้ ให้อยู่ด้านหลัง เขาเป็นเหมือนเกาะร้าง กลางพายุอันคลุ้มคลั่ง แผ่นหลังของเขาราวกับเป็นที่พักพิง ตอนแรกคนพวกนั้นยังคิดจะแบ่งกำลังมาแยกเธอออกไป ทว่าซูจี้ปกป้องเธอดีเกินคาด ดังนั้นอีกฝ่ายจึงล้มเลิกความคิด แล้วตรงเข้าเล่นงานเขาเพียงอย่างเดียว ซางหลินกำปิ่นทองแน่น ขณะมองไปยังเฮ่อหลานรุ่ย ข้างกายของเขาตอนนี้เหลือองครักษ์เพียง4นาย เห็นได้ชัดว่าเขากลัวถูกซูจี้ลอบทำร้าย แต่ตอนนี้มีคนคุ้มกันอยู่ สีหน้าเลยดูเบาใจ ใช้สายตาชื่นชมมองซูจี้ที่กำลังต่อสู้กับลูกน้องตน ภาพแบบนี้ช่างเหมือนกับซูจี้เป็นเพียงอาวุธที่เขาสร้างขึ้นมากับมือ ครั้นสัมผัสได้ถึงสายตาของซางหลิน เขาก็หันมาจ้องมองเธอห่างๆ ผ่านไปพักใหญ่จึงแสยะยิ้ม สีหน้าเย้ยหยัน ราวกับกำลังหัวเราะเยาะว่าเธอสิ้นไร้ไม้ตอก หัวเราะให้กับความโง่เขลาของเธอ เสียงหนักๆสำเนียงหนึ่งพันดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงบนพื้น ดังสนั่นราวฟ้าผ่า หัวใจของซางหลินเต้นรัว เธอหันไปมองอย่างตื่นกลัว แล้วก็เห็นซูจี้เซถอยหลังมาสองก้าว ตรงหน้าอกมีกระบี่คมเล่มหนึ่งปักคา ด้ามกระบี่ยังอยู่ในมือศัตรู บนพื้นมีศพกองอยู่ทั้งหมด7-8ร่าง ล้วนแต่ตายภายใต้กระบี่ของเขา โลหิตสดๆแดงฉาน บาดสายตาผู้คน ส่วนซูจี้ที่เสียแรงต่อกรกับฝ่ายตรงข้ามมานาน ในที่สุดก็เรี่ยวแรงสูญสิ้น ถูกศัตรูแทงเข้าที่หน้าอก แววตาฝ่ายตรงข้ามจ้องมองซูจี้อย่างตึงเครียด กระบี่ในมือแทงลึกยิ่งขึ้น ทำให้เขาเจ็บปวดเจียนตาย ในวินาทีนั้นศัตรูกำลังคิดจะชักกระบี่ เป็นจังหวะเดียวกับที่ซูจี้เสือกกระบี่ออกไป อาวุธคมกริบของเขาแทงเข้าร่างศัตรู คนผู้นั้นเบิกตามองซูจี้ครู่หนึ่ง ก่อนจะกระอักเลือดออกมาเต็มปาก แล้วหงายหลังล้มลง ขณะเดียวกันกระบี่ที่อยู่ในมือชายผู้นั้นก็ถูกถอนออกไปโดยปริยาย ร่างของซูจี้โอนเอนไปทางขวากำลังจะล้มลง แต่วินาทีสุดท้ายก็ใช้กระบี่ค้ำกายให้ยืนหยัดอยู่ได้ เขาน้อมตัวลงเล็กน้อย ใช้เรี่ยวแรงที่เหลือรักษาเกียรติภูมิของตนไว้ ไม่ยอมคุกเข่าต่อหน้าศัตรูเป็นอันขาด ดวงตาอาบโลหิตกับกลิ่นอายแห่งความตายทำให้คนอื่นๆหวาดผวา พวกเขายืนจับอาวุธอย่างลังเลอยู่กับที่ ไม่กล้าบุกเข้ามา ซางหลินรีบวิ่งเข้ามาอยู่ข้างกายซูจี้ แล้วจับบ่าของชายหนุ่มไว้ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม จอมยุทธซู ซูจี้ ซูจี้กระแอมหนึ่งครั้ง กระอักโลหิตออกจากลำคอ ไม่เป็นไร บาดแผลบนทรวงอกหน้าหวาดกลัว ทิ่มแทงสายตาของซางหลินดุจเข็มแหลม ทำให้เธอเกือบจะร้องไห้ เพราะข้าทำร้ายเจ้า ข้าไม่ดีเอง หากไม่เป็นเพราะต้องมาช่วยข้า เจ้าก็คงไม่ถูกพวกเขาพบตัวเช่นนี้ ต้องโทษข้า ไม่เกี่ยวกับเจ้า น้ำเสียงของเขาราบเรียบ ตั้งแต่ข้ารู้สาเหตุการตายของท่านพ่อ ข้าก็ทำใจแล้วว่าจะมีวันนี้ ข้ากับเฮ่อหลานรุ่ย อย่างไรก็ต้องตายกันไปข้าง เห็นที ตอนนี้ข้าคงแพ้แล้ว ซูจี้ ไม่ ซางหลินร่างกายสั่นเทิ้ม เธอใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดเข้าไปพยุงเขา ไม่อยากให้ซูจี้ต้องดูย่ำแย่มากไปกว่านี้ เมื่ออยู่ต่อหน้าเฮ่อหลานรุ่ย เจ้าวางใจได้ ข้าจะไม่ยอมให้พวกมันทำร้ายเจ้าแน่ เขามองเธอ ปากที่อาบไปด้วยเลือดสีแดงฉานอย่างน่าประหลาดนั้น ยิ่งทำให้ดูหล่อเหลาราวีรบุรุษ ฝึบ ธนูดอกหนึ่งแหวกอากาศเข้ามา พริบตาเดียวก็ปักคากลางหน้าอกซูจี้ บีบคั้นให้เขากระอักเลือดออกมาอย่างยากลำบาก ซางหลินเบิกตาโพลง มองลูกธนูที่ปักอกซูจี้ แล้วหันไปมองเฮ่อหลานรุ่ย เขายืนเอามือไพล่หลังอยู่ตรงนั้น ซ้ายขวามีพลธนูสี่นาย ขึ้นสายพร้อมรับคำสั่งให้ยิงอีกครั้ง อ๋องอย่างข้าเห็นว่าเขาเป็นมือกระบี่ เดิมทีจึงคิดจะให้ตายด้วยคมกระบี่เพื่อเป็นการให้เกียรติ แต่ตอนนี้เห็นทีน้ำใจของข้าคงจะไม่ได้ใช้อีกแล้ว เฮ่อหลานรุ่ยถอนหายใจ จะว่าไปคมธนูก็ยังพอไหว เจ้า ซางหลินก้มลงหยิบกระบี่ยาวขึ้นมาจับเอาไว้แน่น แววตาคมกริบดุจดาบ จ้องมองฝ่ายตรงข้ามเขม็ง อะไรกัน คิดจะสู้ตายกับข้าหรือ เฮ่อหลานรุ่ยหัวเราะลั่น มาสิ หากเธอเข้าไปจะยิ่งเป็นการเปิดทางให้พวกเขาจับตัวเธอได้สะดวกขึ้น ซางหลินกลับไม่ทำอย่างที่เขาปรารถนา เธอจับกระบี่ยาว พางยิ้มเยือกเย็น สายตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้นอาฆาต เฮ่อหลานรุ่ย เจ้าจงฟังไว้ให้ดี มีแต่วันนี้เจ้าต้องสังหารข้าเท่านั้น เพราะถ้าปล่อยให้ข้ารอดออกไปจากที่นี่ได้ ข้าจะกลับมาเอาชีวิตเจ้า หุบปาก ซูจี้ตัดบทเธออย่างไร้เรี่ยวแรง พยายามแย่งกระบี่ยาวจากมือซางหลิน เขามิได้ต้องการชีวิต เจ้าก็อย่าเพิ่งรีบร้อนรนหาที่ตาย เวลาแบบนี้ หลานชาย เจ้ายังคิดถึงคนอื่นอีกหรือ คิดจะนอนตายใต้ร่มโบตัน เฮ่อหลานรุ่ยยังไม่ทันเอ่ยจบ เพราะซูจี้ซึ่งเดิมทีสิ้นเรี่ยวแรงนั้น พลันลงมืออย่างรวดเร็วราวสายฟ้า เขาใช้กระบี่ในมือซัดออกไปในทิศทางที่เฮ่อหลานรุ่ยยืนอยู่ ซูจี้ฝึกยุทธมานานปี ความสามารถนั้นคนทั่วไปยากทัดเทียมได้ การจู่โจมนี้เป็นการพลีชีพครั้งสุดท้าย ผลที่ได้ย่อมแตกต่างจากธรรมดา กระบี่ยาวราวกับมีดวงตา มันลอดผ่านชุดเกราะทั้งหลาย แล้วเสียบเข้าที่ร่างของอีกฝ่ายอย่างแม่นยำ สีหน้าของเขาซีดขาวลงหลายส่วน ท่านอ๋อง ยิงธนู จบคำสั่งของเฮ่อหลานรุ่ย ซูจี้พันโอบซางหลินไว้ในอ้อมแขน เขาหมุนตัวให้แผ่นหลังของตนหันไปทางศัตรู ปักหลักโอบกอดหญิงสาวแน่น ไม่ขยับเขยื้อน เสียงคมธนูปักร่างดังขึ้นไม่ขาดสาย ดอกแล้วดอกเล่า ซางหลินไม่อาจนับได้ว่ามากมายเพียงใด เข่าของเธออ่อนยวบลงกับพื้น ตัวแข็งทื่ออยู่ในอกเขา ผ่านไปนานครู่หนึ่งจึงเงยหน้า ใช้สายตาประหลาดจับจ้องซูจี้ ราวกับไม่เคยรู้จัก เจ้า เพราะอะไร เพราะอะไรต้องขวางธนูเหล่านั้นเพื่อเธอ เพราะอะไรถึงต้องดื้อรั้นปกป้อง เพราะอะไรกัน เขายิ้มอย่างอ่อนแรง ข้าเคยพูดไว้ว่าจะปกป้องเจ้า ปกป้องตลอดไป เจ้าพูดไว้เมื่อไหร่กัน ซางหลินกัดฟันเอ่ย เจ้าไม่เคยพูดมาก่อน เจ้าอย่ามาแกล้งข้า ซูจี้ฉีกยิ้มกว้าง ข้าไม่ได้พูดกับเจ้า แต่ข้าพูดกับใจตัวเอง ซางหลินราวกับถูกสายฟ้าฟาด จ้องมองชายหนุ่มตาค้าง ราวกับสติหลุดลอย มือของเขาซึ่งเดิมทีวางอยู่ตรงเอวของซางหลิน ค่อยๆขยับยก ในที่สุดก็วางอยู่บนหลัง เขากระชับเธอเข้ามาใกล้ ทั้งสองอิงแอบกัน ราวกับกำลังถ้อยทีถ้อยอาศัย ความรักใคร่สนิทสนมนี้เป็นสิ่งที่เขาปรารถนาอยู่ในจินตนาการของซูจี้มาหลายต่อหลายครั้ง เป็นสิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีวันได้สมหวัง เขาวางคางไว้บนบ่าของหญิงสาว พริบตาเดียวคาวเลือดที่ทิ่มแทงจมูกก็จางหาย ตรุงกลิ่นหอมจากเรือนร่างของเธอลอยเข้ามาจากสี่ทิศ มีเรื่องหนึ่ง ข้าอยากขอโทษเจ้ามานาน ตอนที่เพิ่งรู้จักกัน ข้าเข้าใจเจ้าผิดไปมาก ทั้งยังพูดจาไม่น่าฟัง ตอนนั้นเจ้าคงรู้สึกว่า ข้า น่ารังเกียจมากใช่ไหม ความจริงที่ข้าเป็นแบบนั้นมันมีสาเหตุ ในอดีตท่านพ่อของข้าพ่ายศึก เพราะถูกหญิงข้างกายหักหลัง เขาหลงเชื่อใจ แต่นางกลับหาประโยชน์จากความไว้ใจของเขา นำแผนการทางการทหารไปบอกกับแคว้นเว่ยทำให้เขาไม่อาจแก้ต่างได้ นี่เป็นความทรงจำส่วนหนึ่งที่เขาไม่ยอมบอกใคร บิดาที่ชาญฉลาดมาทั้งชีวิต สุดท้ายกลับต้องตายภายใต้คมดาบ ถือเป็นความอับอายเหลือจะกล่าว ตอนนี้มาคิดดูแล้ว หญิงนางนั้นน่าจะเป็นคนที่เฮ่อหลานรุ่ยส่งมา มิน่า หลายปีมานี้เขาจึงหาร่องรอยของนางไม่พบ เดิมที ข้าคิดว่าสตรีทั่วหล้าก็เหมือนกัน ไร้รักไร้หัวใจ เจ้าเล่ห์เพทุบาย ดังนั้นพอได้ยินว่าจิ้งจือถูกกักบริเวณอยู่แต่ในจวนเพราะเจ้า จึงโกรธมาก แต่เจ้ากับพวกนาง ไม่เหมือนกัน เจ้าเป็นคนดี ฮ่องเต้เว่ยก็เช่นกัน เจ้าจะต้องมีชีวิตรอดกลับไป อยู่กับเขาให้ดี สตรีอย่างเจ้าสมควรมีชีวิตที่เปี่ยมสุขและสมบูรณ์พร้อม อย่าตายที่นี่ รับปากข้า จะต้องรอดกลับไป เขาคอยเจ้าอยู่ น้ำตาของซางหลินพรั่งพรู ราวไข่มุกที่ร้อยเรียง ทำเพียงส่ายหน้าไม่หยุด อย่าพูดเลย ข้าบอกว่าอย่าพูด ซูจี้ยิ้มบางๆ ไม่เอ่ยอะไรอีก เขาหนาวมาก ความรู้สึกอันคุ้นเคยนี้แล่นเข้าสู่แขนขา ชายหนุ่มขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งถึงจำได้ ความรู้สึกเช่นนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อตอนมีอายุได้16 ปี เขาหนีออกมาหลังจากถูกกักขังอยู่ในเมืองซั่วฟางเพียงลำพังนาน4 ปี ยามนั้นต้องกระโผกกระเพกไปบนพื้นหิมะขาวโพลนอันไพศาล จิตใจของเขาราวกับมีเปลวไฟแผดเผา คิดจะหลบหนีกลับไปยังอี้ตูให้จงได้ จะต้องคิดหาหนทางแก้แค้นและล้างมลทินให้บิดา เทียบกับเมืองน้ำแข็งหมื่นลี้นั่นแล้ว จิตใจอันโชติช่วงของเขาช่างอ่อนแอเกินไป เขาถูกความเย็นทำให้ก้าวเท้าไม่ออก ไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน เรี่ยวแรงทั้งร่างอันตรธานสิ้น สุดท้ายก็ล้มลงบนพื้นหิมะนั้น คิดว่าตัวเองคงหนีไม่พ้นความตายเสียแล้ว ยื้อลมหายใจมาได้อีกหลายปี ในที่สุดเขาก็เดินทางมาถึงก้าวสุดท้ายของชีวิต ซูจี้ ซูจี้ เจ้าเป็นอะไร ซางหลินประคองใบหน้าของเขาไว้ พลางร้องถามด้วยความตื่นตระหนก ใบหน้าของเขาอยู่กลางฝ่ามือเธอ ดวงตาทั้งคู่สบประสาน ในตาหญิงสาวกระจ่างใส ราวกับมีหยดน้ำทอประกาย ดุจดวงดาวในยามราตรี ทำให้เขาทนไม่ไหว ต้องยกมือขึ้นไปสัมผัส ในสมองปรากฏภาพยามบ่ายที่ดวงตะวันทอแสงเจิดจ้า นางสวมชุดสีขาว นั่งชงชาอยู่ใต้ศาลาริมทางเดิน เขาเดินผ่านมา สองข้างทางเต็มไปด้วยบุปผางาม ในที่สุดก็มองเห็นเงาร่างของนาง นั่งอยู่ริมรั้วตรงหัวมุมทางเดิน ราวกับกิ่งเหมยสีเขียวก้านเล็กเรียวอ่อนไหว ยกมือขึ้นอย่างชดช้อยสง่างามหาใดเปรียบ ซางหลินได้ยินความเคลื่อนไหวทางด้านหลัง จึงหันมองช้าๆ ครั้นเห็นเขายืนอยู่ สีหน้ากลับไม่แสดงความประหลาดใจแม้แต่น้อย แววตาทอประกายเจิดจ้า ริมฝีปากสีชมพูอวบอิ่มนั้นขยับยก นางยิ้มบางๆ จอมยุทธซู เข้ามาดื่มชาก่อนเถิด ตอนนั้นนางถูกเขาจับขังไว้ในเรือน ได้ใกล้ชิดกับเขาทั้งเช้าค่ำ ที่แท้นั่นเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขเหนืออื่นใดในชาตินี้ มือที่ยกขึ้นมาได้เพียงครึ่ง พลันร่วงหล่น เรี่ยวแรงทั้งร่างของเขาอ่อนยวบ ฟุบลงไปบนตัวซางหลิน ซูจี้ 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 ซางหลินกอดเขาเอาไว้แน่น คุกเข่าอยู่ตรงนั้น โดยไม่ขยับเขยื้อน ทั้งร่างแข็งทื่อราวกับก้อนหิน เธออ้าปากค้าง รู้สึกว่าอากาศทั้งเหน็บหนาวและแข็งกระด้าง เหมือนกำลังอมก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งนั้นไหลผ่านร่างกายของเธอ จากคอหอยเข้าไปถึงกระดูก ทำให้เธอหนาวสะท้าน เจ็บแป๊บจนพูดอะไรไม่ออก ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน ในหัวมีแต่ความมืดมิด หญิงสาวเหลือบมองขึ้นไป เห็นใบหน้าไร้อารมณ์ของเฮ่อหลานรุ่ย เขาให้ลูกน้องประคองเดินเข้ามา บนศีรษะมีเหงื่อเม็ดโตผุดพราย ดูด้วยตาก็รู้ว่าตัวเขาเจ็บปวดเพราะบาดแผลฉกรรจ์ทว่าแม้จะเป็นเช่นนั้น เขาก็ยังพยายามหยัดยืนด้วยตนเอง มองประเมินซูจี้อย่างจริงจัง ผ่านไปนานครู่หนึ่งจึงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ สุดท้ายจึงหันมามองซางหลิน น้ำเสียงที่เอ่ยเต็มไปด้วยความเดียดฉัน ร้องไห้พอหรือยัง เช่นนั้นก็เก็บศพเขาได้
แคว้นเว่ย ราชศพหมิงซุ่น วันที่ 23 เดือน 6 ปีที่ 7 สองฝั่งแม่น้ำซุย อากาศปลอดโปร่ง ปฏิทินหวงลี่ ระบุว่าวันนี้เป็นฤกษ์มงคลยิ่ง ไม่ว่าจะพิธีฝังศพ หรือต้องการถอดถอนสิ่งใด ก็ล้วนทำได้ หากจะฆ่าคน เลือกวันนี้ย่อมดีที่สุด ดังนั้นเยียนเว่ยสองแคว้นก็ยึดตามลิขิตสวรรค์ เลือกวันนี้ทำสงครามขั้นเด็ดขาด สองฝ่ายแล่นเรือรบหลายสิบลำ ออกประจำตำแหน่ง ประจันหน้าณสองฟากฝั่งแม่น้ำซุย โดยมีผืนน้ำไม่กว้างนักกางกั้น หากยืนอยู่บนด่านฟ้าเรือย่อมมองเห็นเงาของฝ่ายตรงข้าม สายลมเหนือแม่น้ำพัดแรง พู่แดงบนศีรษะของเกาเฉินในชุดเกราะสะบัดผิว เทียบกับใบหน้าอันแข็งกร้าวของเขาแล้วยิ่งโดดเด่น เขายืนอยู่บนหัวเรือครู่หนึ่งก็มีพลทหารเข้ามารายงาน
ตูเว่ยฉีอ๋อง เชิญท่านไปพบขอรับ
เกาเฉินติดตามพลทหารเข้าไปในห้องใต้ท้องเรือ เห็นเฮ่อหลานรุ่ยกำลังจิบชาด้วยสีหน้าผ่อนคลาย ครั้นพอเห็นว่าเกาเฉินมีท่าทางขุ่นข้อง ราวกับคั่งแค้น ก็อดยิ้มออกมาไม่ได้
ดูเจ้าตื่นเต้นเข้าสิ มามา มาดื่มชากันก่อน นี่เป็นชาที่ข้าลงมือชงเองเชียวนะ รอกลับไปอี้ตู ไม่รู้ว่าเจ้าจะมีลาภปากเหมือนวันนี้หรือไม่
เกาเฉินนั่งลงตรงหน้าเฮ่อหลานรุ่ย
เสด็จอา หลานไม่ค่อยเห็นด้วย อย่าให้ข้าต้องพูดซ้ำ ดื่มชา
เฮ่อหลานรุ่ยเอ่ยเรียบๆ เกาเฉินคลายคิ้วที่ขมวดเกร็ง ราวกับกำลังสะกดความกังวล เขาประคองจอกชาดื่มอย่างขอไปที เพียงหนึ่งจิบก็วางลง แล้วหันหน้าไปทางชั้นวางพู่กันบนโต๊ะหนังสือ โดยไม่เอ่ยสิ่งใด เฮ่อหลานรุ่ยมองประเมินเขาครู่หนึ่ง
จะให้อาบอกเจ้าอย่างไรดี เสี่ยวลิ่วจะไม่ได้รับอันตรายแน่ อาแค่คิดให้นางช่วยเหลือเพียงเรื่องเดียว ย่อมไม่ทำร้ายนางแม้แต่เส้นขน
เกาเฉินเบนหน้าไปอีกทาง
ทหารสองกองทัพเผชิญหน้าทรงนำตัวหญิงสาวบอบบางอย่างซีเอ๋อขึ้นเรือรบมาด้วย อีกประเดี๋ยวยังต้องจับนางมัด แล้วนำตัวขึ้นไปบนหัวเรือ เพื่อร้องแรกแหกกระเชอ แล้วยังจะบอกว่านางไม่เป็นอันตราย เสด็จอา ลูกผู้ชาย ปกป้องแว่นแคว้น ถือเป็นหน้าที่อันสมควร แต่เหตุใดต้องใช้ประโยชน์จากสตรี เพื่อชัยชนะเล่า หลานคิดว่าเรื่องนี้หาใช่สิ่งที่นักปราชญ์สมควรทำ นิสัยแบบนี้ของเจ้านั้นเถนตรงเกินไป ไม่รู้จักพลิกแพลง
เฮ่อหลานรุ่ยพลันส่ายหน้า
ทหารเต็มลำเรือพวกนี้มิใช่ลูกหลานชาวเยียนหรือ ใช้วิธีการที่ดีกว่าเพื่อแก้ปัญหา จะต้องสละชีวิตทหารเหล่านั้นไปทำไม ในเมื่ออาก้าให้เสี่ยวลิ่วออกมาช่วย ย่อมต้องมีวิธีให้นางถอนตัวกลับอย่างปลอดภัย เจ้าเชื่อใจข้าได้
เกาเฉินก้มศีรษะ สีหน้ายิ่งดูสับสน ผ่านไปพักใหญ่ก็ค่อยๆเงยหน้า
ไม่ได้ เสด็จอา อย่างไรหลานก็ไม่เห็นด้วย พวกเราเปลี่ยนมาใช้วิธีอื่นเถิด หลานสามารถเป็นแนวหน้าให้ท่าน แม้ไม่เหลือชีวิตรอด ก็จะต้องรบชนะให้จงได้ ขอแค่อย่าได้นำตัวซีเอ๋อออกมา
สีหน้าของเฮ่อหลานรุ่ยเยือกเย็นลงหลายส่วน
เพื่อให้เจ้าสบายใจ ข้าได้ละเมิดกฎให้เจ้าขึ้นเรือบัญชาการ แล้วเจ้ากลับทำเช่นนี้ หรือคิดจะเป็นปฏิปักษ์กับข้า เสด็จอา
คำพูดอีกครึ่งหนึ่งที่เกาเฉินกำลังจะเอ่ยพลันชะงัก จู่ๆก็รู้สึกวิงเวียนขึ้นมา เขามองเฮ่อหลานรุ่ยอย่างตื่นตะลึง สลับกับจับจ้องจอกชาในมือ
ในน้ำชา มีอะไร
เฮ่อหลานรุ่ยทอดถอนใจ
เจ้านอนพักสักหน่อยก็แล้วกัน ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง สงครามก็สิ้นสุดแล้ว ถึงเวลานั้น อาจะคืนเสี่ยวลิ่วให้กับเจ้าอย่างปลอดภัย
เกาเฉินราวกับไม่ยอมจำนน เขาจับขอบโต๊ะ พยายามหยัดกายยืนให้มั่น แต่สุดท้ายกลับฟุบลงบนโต๊ะตัวเตี้ย อย่างสิ้นเรี่ยวแรง เปลือกตาค่อยๆปิดสนิทลง กระทั่งนอนหลับไปในที่สุด เฮ่อหลานรุ่ยจ้องมองเขาตาเขม็ง ก่อนจะปลดป้ายหยกตรงเอวของเกาเฉินออกมาแล้วสั่งการ
พาเขาไปที่ท้ายเรือให้เรียบร้อย แล้วส่งคนจับตาไว้ หากเกิดความผิดพลาด พวกเจ้าต้องรับผิดชอบ
รอกระทั่งนายทหารรับคำสั่งถอยออกไปแล้ว เฮ่อหลานรุ่ยจึงได้ลุกขึ้น เดินไปยังห้องด้านข้าง เคาะประตูอย่างเกรงอกเกรงใจ
อ๋องอย่างข้าเข้าไปได้หรือไม่
ไร้ซึ่งเสียงตอบรับ เฮ่อหลานรุ่ยพลันยกยิ้ม แล้วเปิดประตู เบื้องหน้าปรากฏเงาร่างในชุดสีชาด นั่งพิงโดยวางศีรษะพาดไว้บนขอบเตียง ใบหน้าปราศจากอารมณ์ความรู้สึกใดๆ
เสี่ยวลิ่ว เตรียมพร้อมหรือยัง อีกประเดี๋ยว อาสีต้องพึ่งเจ้าคนเดียวแล้ว
เฮ่อหลานรุ่ยยิ้มตาหยี แววตาซางหลินเยือกเย็นสงบนิ่ง มองผ่านร่างของเขาไป โดยไม่ชายตาแลเสียด้วยซ้ำ ราวกับอีกฝ่ายเป็นซากศพที่ไร้ค่า
หากเจ้าไม่พูด อาสีจะถือว่าเจ้ายอมรับ รอให้เรื่องราวครั้งนี้สำเร็จ ของสิ่งนี้ก็จะมอบให้เจ้าเป็นของขวัญ
บนด้ายแดงมีหยกชิ้นหนึ่งแขวนอยู่ มันเป็นหยกใสเนื้อเนียน ลวดลายบนนั้นช่างคุ้นตา ซางหลินขมวดคิ้วมุ่น พลันนึกขึ้นได้ เธอเคยเห็นหยกชิ้นนี้แขวนอยู่ที่เอวเกาเฉิน นี่เป็นหยกคู่กายของเกาเฉิน
เจ้าจับตัวเขา
หญิงสาวเอ่ยเรียบ
เพราะเขาเป็นห่วงเจ้าเกินไป
ๆเฮ่อหลานรุ่ยตอบ
พอได้ยินว่าข้าจะจับเจ้ามัด ครู่เดียวก็มือเท้าอ่อนแรง คิดจะติดตามขึ้นเรือ เมื่อครู่ยังวิ่งมาต่อรอง บอกว่าจะยอมไปรบอย่างแนวหน้า ขอเพียงอย่านำตัวเจ้าออกมา ฮึ <laughs> ข้าในฐานะผู้อาวุโสก็อดพูดไม่ได้จริงๆว่าจิ้งจือคนนี้ช่างหลงไหลในความรักเสียเหลือเกิน
ดังนั้นเจ้าเลยจับตัวเขาไว้ ซางหลินเอ่ยซ้ำ
เพียงให้เขานอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือเท่านั้น หากพวกเราทำงานราบรื่นดี เขาก็จะไม่มีอันตราย
เฮ่อหลานรุ่ยอมยิ้มกล่าว
ถึงเวลานั้นหยกนี่ก็จะมอบให้เจ้านำไปใส่คืนที่เอวเขาด้วยมือตนเอง
ซางหลินใช้มือขวาค้ำเสาเตียงแล้วค่อยๆลุกขึ้นใบหน้าของเธอยังคงไร้อารมณ์ดวงตาเย็นเยียบดุจน้ำแข็งไม่เปลี่ยนเฮ่อหลานรุ่ยกลับยิ้มอย่างยินดี
ยอมออกไปแล้วหรือ
แม้แต่เสื้อผ้าเจ้าก็เตรียมให้ข้าหมดสิ้นข้าจะไม่ออกไปได้หรือเธอหัวเราะเย้ยหยัน อาภรณ์สีแดงสดขนาดนี้คงเป็นเสื้อผ้า ที่เหมาะจะเป็นเป้าสายตาเสียจริงเสื้อผ้าในวันนี้ของเธอเฮ่อหลานรุ่ยสั่งให้คนนำมาส่งแต่เนิ่นๆทั้งชุดเป็นกระโปรงบานสีแดงด้านนอกเป็นชุดคลุมสีเดียวกันเมื่อสวมใส่จึงดูราวกับเปลวเพลิงกองใหญ่ดึงดูดสายตาผู้คนเฮ่อหลานรุ่ยจับจ้องหญิงสาวครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าอย่างชื่นชม
เสี่ยวลิ่วอยู่วังหลวงแคว้นเว่ยเพียง1 ปีไม่เสียเปล่าจริงๆเหมือนกับลอกคราบใหม่เป็นคนละคนเทียบกับท่าทางเลอะเลือนแบบเมื่อก่อนแล้วทำให้คนชื่นชอบเจ้าได้ไม่น้อย
ซางหลินเบนหน้าไปอีกทาง ทั้งหมดเป็นเพราะเสด็จอาประทานให้ ขอขอบพระทัยก็แล้วกัน ฟังนิยายจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วยใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ